อยากใช้สมองเหมือนเศรษฐีระดับโลกให้ทำแบบนี้ครับ เศรษฐีนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีความพิเศษมากไปกับคุณหรอกครับ แต่เขาแค่โปรแกรมตัวเอง ซ้ำๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ ในสิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น โฟกัสไปยังผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดเท่านั้น หรือง่ายๆก็คือโฟกัสไปที่ outcome ครับ อะไรล่ะที่คุณต้องการให้เกิด เศรษฐีจะคิดเรื่องนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมีผลลัพธ์ทางการเงินหรือความสัมพันธ์ที่ยอดแย่ เพราะเขามักจะกังวลและก็เครียดแล้วก็คิดหนักอยู่เสมอในเรื่องที่เขาไม่ได้ต้องการ คือคนส่วนใหญ่มีความกลัว และแน่นอนครับ เมื่อคนส่วนใหญ่มีความกลัวเข้ามาในจิตใจ ธรรมชาติของสมองจะทำงานอย่างนี้ครับ หนีหรือหลีกเลี่ยง เมื่อสมองหนีหรือหลีกเลี่ยงนะครับ มันจะทำให้คุณเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ หรือเฉยๆในการที่จะต้องทำบางสิ่งที่ควรทำและต้องทำ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าจิตใต้สำนึกของคุณหรือสมองของคุณเนี่ยมันทำงานอย่างนี้ เราจะต้องพุ่งเข้าชนครับ ฝึกคิดในสิ่งที่คุณต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ อยากให้แฟนใส่ใจคุณ คิดถึงสิ่งที่แฟนจะใส่ใจคุณ ไม่ใช่คิดว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจฉัน อยากให้คุณร่ำรวยนะครับ อยากให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นมา ก็คิดไปเลยว่าฉันเนี่ยมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว แทนที่จะคิดว่าเงินมันหายาก เห็นไหมครับ แค่คุณเปลี่ยนมุมมองการโปรแกรมใหม่ก็สามารถทำให้คุณสำเร็จด้านการเงินได้ และโอป้ามี audio หนึ่งครับที่เกี่ยวกับด้านการเงินโดยเฉพาะ ชื่อว่า audio ลับสมองเศรษฐี audio ตัวนี้นะครับเป็นการเปลี่ยน blueprint ทางการเงิน ด้วยการใส่โปรแกรมใหม่ทั้งหมด ห้าสิบ โปรแกรมครับทางด้านการเงิน อันเนี้ยเป็นนะครับแนวคิดทางด้านการเงินแบบพิมพ์เขียว ยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะครับ เศรษฐีเนี่ยเลือกทั้งสองอย่างไม่เลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นชุด mindset นะครับที่เป็น blueprint ทางการเงินว่าเศรษฐีเขาคิดกันอย่างไร และแน่นอนครับวิธีการที่คุณจะสำเร็จเร็วที่สุดคือคิดแบบเศรษฐี เชื่อแบบเศรษฐีและทำแบบเศรษฐีไม่ได้พูดเองนะครับ หนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้ และถ้าคุณ copy modeling นะครับแบบที่เศรษฐีคิดคุณรวยเร็วแน่นอน ลับสมองเศรษฐีนะครับสำหรับคนที่เห็น audio นี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณสามารถที่จะทัก inbox เพจโอป้าอีสานหรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ ไลน์ at s i o p p a ขีดลบตรงกลาง e s a n ครับ คุณเห็นวิดีโอนี้capture หน้าจอมา คุณจะได้ราคาพิเศษปกตินะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ราคาพิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้คุณฟัง audio นี้ทุกๆเช้าตอนตื่นนอนทันที และสามารถที่จะโฟกัสที่ audio นั้นเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่อง เก้าสิบ วันครับ จะเริ่มเปลี่ยนพิมพ์เขียวทางการเงินใหม่ ความเชื่อด้านการเงินใหม่ มันเป็นจำเป็นมากนะครับที่เราจะต้องเติมโปรแกรมนี้ และนี่เป็นโปรแกรมที่โอป้าทำตอนที่โอป้าเนี่ยรื้อฟื้นเรื่องการเงินของตัวเองในตอนที่ติดลบมาก่อนเหมือนกันนะครับ จึงอยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาที่คอร์สลับสมองเศรษฐีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทางดังกล่าวที่โอป้าพูดมานะครับโอป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช nlp สวัสดีครับ